เอ่อช่วยสรุปสั้นๆ ประเด็นที่ออกมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวหน่อยครับว่าเรา มีประเด็นเรื่องไหนบ้างที่จะร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
ก็คือ เรื่องที่ ผมไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ เรื่องมูลเหตุจูงใจซึ่ง เรามาพบหลังจาก มีคำพิพากษาแล้ว องค์คณะผู้พิพากษาเองเขาก็คงยังไม่เห็นยังไม่เห็นเรื่องมูลเหตุจูงใจเพราะว่าอยู่ในสำนวนนั้นไม่มีแบบแผนและประมาณการ นะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานใหม่ เราก็ยื่นให้องค์คณะพิจารณาว่า มูลเหตุจูงใจมันเป็นสิ่งสำคัญ ในคำพิพากษาพิพากษาว่า นายศักดาเนี่ยไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไร แต่ณวันนี้เราพบแล้วว่ามูลเหตุจูงใจคืออะไรเราก็ยื่นยื่นขอให้ ทางที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาและ คณะกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ได้ไต่สวนในประเด็นนี้เพิ่มเติม
สิ่งที่เราจะยื่นอุทธรณ์เนี่ยค่ะ ส่วนไหนว่าที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีนี้มีข้อพิรุธมากมายในสำนวนคดีนะครับผมนี่ผมไม่ได้พูดจากความรู้สึกนะพูดจากในสำนวนคดีมีข้อพิรุธมากมาย ตั้งแต่คำฟ้องนะครับและตั้งแต่การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปชนะครับและตั้งแต่พยานซึ่งมีอยู่ปากเดียวโกหกหลายครั้ง นะครับ มีข้อพิรุธเยอะมากนะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไปที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแต่เหลือเรื่องเดียวที่ ยังไม่มีในสำนวนก็คือมูลเหตุจูงใจของนายศักดาที่มากล่าวหาผมณวันนี้ผมได้หลักฐานใหม่และได้ข้อมูลที่ชัดว่ามูลเหตุจูงใจคืออะไรนั่นคือเมื่อสิ่งสำคัญเพราะว่าอยู่ในคำพิพากษาเขียนไว้ว่านายศักดาไม่มีมูลเหตุจูงใจ นะครับ
เห็นว่าในเรื่องของการจะไปตรวจสอบ ความพบการทุจริตของนายศักดาเอง
เรื่องการตรวจสอบเนี่ยผมรอคณะกรรมการปปชตรวจสอบจุดแรกพบแล้ว ว่ามีการทำผิดแบบ มาตรฐานจริง แต่ก็รออยู่หลายเดือนแล้วยังไม่ไปตรวจสอบเลยรออยู่นะครับเรื่องที่สองเรื่องว่า ซื้อ เครื่องปั่นไฟกับเครื่องสูบน้ำแพงกว่าท้องตลาดอย่างที่ผมกราบเรียน ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็ยังไม่ตอบหนังสือผม กรมทรัพยากรเอ่อกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ยังไม่ตอบหนังสือปปชก็ยังไม่ตอบ ฉะนั้นทุกหน่วยรู้หมดแล้ว เห็นหมดแล้วว่ามีการซื้อของแพงจริง นะครับตอนนี้ผมเรียกร้องไปถึงสำนักงบประมาณว่าปล่อยให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลตั้งงบประมาณอย่างนี้ได้อย่างไร เอาค่าครุภัณฑ์มารวมกับค่าใช้สอยเป็น unit cost เหมาจ่าย นั่นแหละคือส่อไปในทางทุจริต นะครับกรรมาธิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะต้องนำไปพิจารณา นะครับดูให้ดี และโดยเฉพาะกรมต่างๆที่เขียนงบประมาณบอกว่าเอาไปดำเนินการเองนั่นแหละ มันสำคัญ นั่นคือส่อ ผมไม่ได้ว่าทุจริตนะแต่ผมว่าส่อไปในทางทุจริตทำไมจะต้องไปดำเนินการเองล่ะเพราะรถก็รถหลวงน้ำมันหลวงเบี้ยเลี้ยงหลวงทุกอย่างหลวงหมดก็เบิกตามหมวดที่มันมีดิหมวดค่าใช้สอยหมวดค่าครุภัณฑ์ เอาเป็นรวมเป็น unit cost ทำไม นั่นคือส่อไปในทางทุจริตนะครับถ้าเรา save ตรงนี้ได้ มันจะทำให้ ประเทศชาติ save งบประมาณเยอะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ย ผมเคยถาม กรม บัญชีกลางว่ารู้ไหมว่าเขาฮั้วกันอ่ะ อธิบดีบอกไม่รู้ รู้ไหมว่าเขาขายข้อมูลใครซื้อแบบที่คุณบอกว่าปิดไว้ปิดไว้อ่ะมันปิดไม่ได้ เพราะว่ามีคนขายอยู่ก็คนในกรม นี่แหละบัญชีกลางเนี่ยขายกันเองขายข้อมูล หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รู้ไหมทั้งประเทศอ่ะรวยกันเท่าไหร่ ไม่รู้ ผมก็เลยทำหนังสือถึง นายก รัฐมนตรีในสมัยนั้นคือท่านประยุทธ์ บอกว่าวิธีแก้ไม่ยากไม่ต้องไม่ต้องไปแก้กฎหมายเลย อธิบดีกรมบัญชีกลางแก้ นะแก้แก้ด้วยวิธีไหน เมื่อก่อนเนี่ยระเบียบมาว่าระบบ e-bidding เนี่ย ใครซื้อแบบที่ไหนไม่รู้มีกรมบัญชีกลางที่เดียวที่รู้ว่าใครซื้อแบบ พอตกเย็นมาก็เอาข้อมูลไปขายตื่นเช้ามานี่ประมูลทั้งวันเขาก็รู้แล้วว่าใครใครซื้อแบบก็ฮั้วกันได้ ผมบอกวิธีแก้ออกระเบียบอย่างเดียวไม่ต้องออกกฎหมายก็คือ ขายแบบหมดเที่ยงบ่ายโมงยื่น ซองถึงบ่ายสามจบ ถ้าใช้เวลาสามชั่วโมงเนี้ย ไม่มีการฮั้วกันได้ ปัจจุบันนี้กรมบัญชีกลางทำที่ผมแนะนำแล้วก็ขอบคุณกรมบัญชีกลางที่ยัง ทำตามนั้นก็คือขายแบบหมดเที่ยงบ่ายโมงยื่นใช้เวลาสามชั่วโมงฮั้วกันไม่ได้ หลังจากท่านออกระเบียบมาเนี่ยงบประมาณจะเซฟปีหนึ่งเป็นแสนล้านครับ เป็นแสนล้านนะเนี่ยผมแนะนำไปตอนที่ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณปีหกสี่ที่เกิดเรื่องนี้แหละ แล้วเขาก็เพิ่งทำตามผมเมื่อปีหกหกนี่เองนะครับสองปีต่อมาก็ทำแล้วก็ดีนะครับก็เป็นประโยชน์ก็คือช่วยกันผมเองก็ช่วยกันเพื่อจะให้เซฟงบประมาณแผ่นดินภาษีราษฎรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด กรมทรัพยากรน้ำบาดาลอย่างผมกล่าวเรียนว่าเป็นกรมที่ดีทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนมากมายดีมากนะครับผมไม่ได้ว่าไม่ดี และคนในกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนดีตรงไปตรงมา แต่มีคนส่วนน้อยในหัวหัวเท่านั้นแหละ สอบไปนะที่ ผู้บริหารของกรมผู้บริหารกระทรวงผมมีข้อมูลทั้งหมดเขาส่งให้ว่าหัวกันยังไง ล็อกสเปคยังไงผมมีหมดครับ มีหมดเดี๋ยววันนี้ผมจะไปพูดที่ช่องสิบสามสยามไทยนะครับเชิญครับ
ท่านครับ กรณีที่ตรวจสอบท่อน้ำประปาบาดาล คดีไปถึงไหนแล้วครับแล้วมีการแก้ไข
ตรวจสอบและคดีไม่ถึงไหนไงแต่ที่กราบเรียนเมื่อกี้ ปีนี้น่าจะตั้งงบประมาณคล้ายๆเดิมอีกนะครับ ท่านเห็นไอ้ไอ้งบประมาณถังใหญ่ๆไหม ที่ถังใหญ่ๆ ที่ออกข่าวดีๆอ่ะไปดูในเว็บไซต์ก็ถังใหญ่ๆอ่ะ เวลา สูบน้ำเนี่ยขึ้นไปได้แค่เมตรกว่าสองเมตรแค่นั้นแล้วทำไปตั้งสิบเมตรทำไปทำไม มันไม่มีน้ำขึ้นไป ไม่มีประโยชน์เลยเลยครับ ทำไปเพื่ออะไรเสียงงบประมาณแผ่นดินเฉยๆทราบว่าปีนี้จะจะจะเลิกแล้วเพราะทวงไงผมทวงไงเอาทำไปทำไมไปดูดิไปดูทุกที่เลยว่ามีไหมมีน้ำไหมอ่ะทำใหญ่ๆอ่ะ น้ำขึ้นมาได้แค่เม็ดหนึ่งสองเม็ดอยู่แค่นั้นอ่ะ แล้วทำไปตั้งสิบเมตรเนี่ยเดินขึ้นไปโอ้โห ทำอลังการเลยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรครับเสียงงบประมาณแผ่นดินเฉยๆครับ เอาทำที่มันได้ใช้ได้พอใช้ดีแล้วนะครับ หลายคนนะครับในในกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย ส่งข้อมูลให้ผมหมดจริงๆผมไม่รู้หรอก เขาส่งข้อมูลมาให้ และโดยเฉพาะในการหัวกันระดับไหนยังไงล็อกสเปคยังไงถังแชมเปญมีอยู่สองคนที่ทำในประเทศไทยเนี่ย ก็ล็อกสเปคอยู่อย่างนั้นล็อกกันมานานแล้วด้วยแต่ไม่เป็นไรละครับการทุจริตนี่มันไม่มีอายุความครับ ตรวจสอบได้หมด ดังนั้นใคร อย่างผมเรียนเนี่ยใครก็ใครตัวใครทุจริตงบประมาณแผ่นดินไป สุดท้ายก็เจอครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะชี้แจงให้ดู แล้วจะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเอาเงินมาคืนหลวง นะครับ
ท่านมองว่าประเด็นไหนที่จะสรุปได้เร็วที่สุดนะครับที่ที่ที่เราฟ้องไปเนี่ยครับ ในหลายเรื่องเนี่ย
คือ เรามันสรุปไม่ได้เพราะเราเราแค่ไปผู้ฟ้อง เราไม่ได้ไปผู้ดำเนินการผู้ดำเนินการเนี่ยเราก็ต้องไปจี้สื่อมวลชนก็ต้องช่วยกันว่าอนุรักษ์เปิดเผยอย่างนี้แล้ว หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทำยังไงตอบหน่อยสิออกมาตอบหน่อยกรมน้ำบาดาลออกมาตอบหน่อย ว่าไม่ได้ซื้อของแพงว่าไม่ทำผิดสเปคตอบเลย ถ้าไม่ออกมาตอบก็ถือว่าท่านยอมรับออกมาตอบว่าเดี๋ยวนี้ท่านอธิบดีมาใหม่วันแรกก็ตั้งบอลลูมเรื่องนี้เลยมาโต้เรื่องนี้เชิญโต้เลยครับ ออกมาโต้เลย นะครับแล้วก็ไปผมพร้อมจะไปพิสูจน์ทุกที่ ผมมั่นใจว่าไม่ถูก นะครับผมพร้อมจะพิสูจน์ด้วยกันและผมจะเชิญสื่อมวลชนไปด้วยอันนี้นี่แฟร์ เชิญนะแล้วสื่อมวลชนเราไปด้วยกันแล้วผมจะบอกว่าผิดยังไงเอาแบบมากางกันอย่างเมื่อกี้ เอาแบบมากางกันเลยคุณมีไหมคุณเทปูนไหม คุณทำไหม นะครับฉะนั้นปีนี้ยังตั้งงบประมาณอยู่อยู่ทุกอยู่ทุกแบบยังมีอยู่นะครับว่ากรมทำเองจุดละสองล้านจุดละล้านกว่าบาท มันเลิกได้แล้วครับตรงนี้
เราเราจะให้ความสำคัญเรื่องไหนก่อนครับท่าน
นะครับ ให้สำคัญทุกเรื่องแหละไม่ไม่ว่าไม่ว่าเขาจะดำเนินการเรื่องไหนเราก็พร้อม หน่วยงานปปชดำเนินการเนี่ยครับเวลาดำเนินการกับผมทำไมเร็วจังอะ ดำเนินการเนี่ยเนี่ย ผมช่วยตรวจสอบการทุจริตผมเห็นด้วยกับการปราบปรามทุจริต ผมเห็นด้วย นะครับช่วยกัน นะครับแล้วผมก็ช่วยช่วยเต็มที่ผมจะตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาเพื่อมาช่วยกันไงฮะ ตรวจสอบการใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับผมบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทตั้งมูลนิธิและจะทำเรื่องนี้เพราะผมไม่ต้องการให้เรื่องที่ผมเกิดขึ้นกับผมเนี่ยไปเกิดขึ้นกับใคร และผมไม่ต้องการเรื่องนี้ให้มันสูญเปล่า ผมจะทำเพื่อประโยชน์ของผู้บริสุทธิ์ในอนาคต ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านอนุรักษ์ขอขออนุญาตถามอีกรอบ ประเด็นเรื่องแรกคือเรามีมูลเหตุที่จะต้องยื่น เรื่องให้กับศาลอุทธรณ์อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับนี่คือประเด็นแรก
สันติกา สันติกา
ชั้นฎีกานี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองนี่คือ เราจะ เอ่อลงไปตรวจสอบพื้นที่ เชิญ
เราลงไปเองไม่ได้ถ้าปปชไม่ไปถ้าหน่วยงานรัฐไม่ไปเห็นไหมเมื่อกี้จะตรวจสอบมันยังแจ้งความผมเลยขนาดเจ้าหน้าที่ไปนะ ยังแจ้งความว่าผมไปทำลายทรัพย์สินราชการเอาทำลายไงทำลายต่อหน้า ไปการไปทำลายทรัพย์สินต่อราชการทำลายต่อหน้าคนสามสี่สิบคนเหรอเพื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหมครับ
งั้นประเด็นที่สองก็คือเป็นการยื่นร้องเรียนให้ตรวจสอบชุดคณะกรรมการปปช
ให้เร่ง อ่าให้เร่งตรวจสอบให้สื่อมวลชนได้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 เอ่อ
อันนี้คืออันนี้คือประเด็นที่สอง
เอ่อกระชับปปชด้วยเนี่ยอนุรักษ์ร้องเรียนมีหลักฐานเนี่ยทำไมไม่ตรวจอ่ะทำไมไม่ดำเนินการล่ะ เอาดิเอาให้กระจ่างเลย
ครับ
นะครับ
แล้วก็สามเป็นการตั้งมูลนิธิ
ตอนนี้
สี่คือเรื่องไม่ฟ้องไม่ฟ้องสื่อมวลชน
อ่าเรื่องฟ้องสื่อมวลชน
วันนี้มีวันนี้มีสี่เรื่องเนาะ
อ่าฟ้องสื่อมวลชนเรายินดีที่จะถอนให้เพราะเราเข้าใจว่าสื่อมวลชนนะได้ข้อมูลผิดๆ
โอเค
จากนายศักดาว่ามีเทปมีเทปเขาก็เชื่อไง
ครับ
สื่อมวลชนก็เชื่อเขาไง เพราะเขาเป็นอธิบดีนี่เขาจะพูดโกหกเหรอ
ขออนุญาตย้อนถามจะไปยื่นที่ศาลฎีกานี่วันไหนครับ
ยื่นไปแล้ว
ยื่นไปแล้ว
ยื่นอุทธรณ์ยื่นไปแล้ว
คือรอพิจารณา
ไม่ยื่นไปแล้วอุทธรณ์เนี่ยยื่นไปแล้ว
อ๋ออุทธรณ์ยื่นไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องขอให้ไต่สวนเพิ่มเติมยังกำลังจะยื่น
อ๋อ
ที่เราได้ข้อมูลกำลังจะยื่น
ขอให้ไต่สวนใหม่
อ่าไต่สวนไม่เพิ่มเติมประเด็น มูลเหตุจูงใจแค่นั้นประเด็นเดียวเพราะว่าศาลพิพากษาว่านายศักดาเนี่ยไม่มีมูลเหตุจูงใจ
โอเคประเด็น
ทำไมอยู่ๆจะมากล่าวหาผมเรื่องอะไรถูกไหม แต่ตอนนี้เรารู้แล้วไงเรามีหลักฐานแล้วซึ่งในสำนวนไม่มี
ถ้าสมมติการต่อสู้ไอ้เรื่องเนี้ย ถ้าเราชนะเนี่ยไอ้เรื่องการที่ศาลสั่ง พิพากษาหกปีอ่ะอันนี้เราจะรอดไหมครับหรือว่าเราก็ยังต้องลง
ถ้ายกฟ้องเราก็หลุดหมดอ่ะก็
หลุดหมดนะ
รอดหมดครับ ถ้ายกฟ้องเราก็หลุดหมด
โอเค ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ